อืม อืม เอา ไป อืม มาค่ะพี่น้องค่ะตำซั่วทะเลค่ะพี่น้องทะเลเดือดแบบจวดๆเบิ่ง ล้นถาดค่ะ อืม ชอบ อืม อืม มาใหม่ งูมาฝาก อืม ชอบ นะ ใครเคยกินบ้างคะ ผักชูรสหรือผักขยาอร่อยมากหวานหวานอืม ต้องต้มสี่นาทีถึงสิบนาทีเลยนี่ต้มสุกเลยนะคะ อืม อืมหวานยัง เนื้อตำหู ปลูกง่ายพร้อมเด้น้ำจิ้มรวมเนี่ย อืม ขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ พันเข้าไป งัด อืม นี่ไง อยากกินครับ ใส่หอยแครงไหมคะ อืม หอยแครงตัวใหญ่มาก อืมเนี่ย อืม อืม ไปพี่น้อง ขนมจีนแบบเหนียวตำใส่แค่เครื่องห่อแค่นั้น อืม ขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ ผู้ใดอยากกินนะคะพี่น้องคะ ขนมจีนห่อละเก้าบาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะเก็บได้หนึ่งปีมีอย.ด้วย อืมอืม ปกตินะคะตามขายสามห่อร้อยแต่ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะขายแค่ห่อละเก้าบาทส่งฟรีมีปลายทางด้วยค่ะส่งตรงจากโรงงานพอต่ำผลิตเองนะคะพี่น้องคะก็เลยได้ราคาถูกใครอยากกินนะคะสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะว่าสนใจเดี๋ยวน้องแอดมินเราทักหาค่ะพี่น้องคะนี่ โอ้ย ไผ่หูบาวาผลิตหน่อใหม่มันเผ็ดใส่กันกับตำบักหุ่งแมนแท้กินเผ็ดแห้งค่ะอืม
แม่บุญชวนขอกินด้วยหน่อย
หาลูก อ้าวมามา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มากินเส้นส้มหนูกินน้ำกันด้วยจ้ะพี่น้อง
สิเฮ็ดบ่เนาะแมวสิตำให้ใหม่อยู่ ไปตำเพื่อเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง พอเพิ่นบอกเพิ่นอยากกินข้าวปุ้นเต้ามันเผ็ดเด้อลูกมันเผ็ดมันเผ็ด
เปรี้ยวอ่ะ ให้ไปหลายหยังแสบแท้
เอ้าปลาแดกแม่นี่ตัวนี่ปลาร้าแม่ตำมีนี่แซ่บบ่
ตำให้หนูอีกแน่เด้อ
อืมปากหวานคักเด้อเอาอยากได้เอาไปตำบักหุ่งเอาไปย่ำพี่น้องคะเอาไปแกงเอาไปออมเอาไปป่นแห้งแซ่บอาหารอีสานอาหารไทยอาหารลาวได้เบิดเลยค่ะอืมน้องน้องหอนการันตีไหม การันตีบ่ การันตีบ่การันตีว่าแซ่บบ่ อืม <laughs> โอเค ว่าสิตำให้เพิ่นกินเนี่ยอีกเพิ่นอยากกินข้าวปุ้นจ้างก็เอื้อยเพิ่นแม่นบ่ มันสิเปื้อนเสื้อ อืมแซ่บคัก เอ้ย เอากินอีกเนาะ อืมอืม ขนมจีนห่อละเก้าบาทใช่ไหมอร่อยไหมแซ่บไหม แซ่บไหม แซ่บจนมาเศร้าบ่ปากเนาะ อืม แคบหมูจิ
เปิดเรือค่ะ
อืม อืมเผ็ดยังหนอก บ่ได้อันตำเพื่อเด็กหน่อยมา
กินน้ำเลยค่ะ
เผ็ดแบบไห้ได้ได้ที่บอกให้แต่ผู้ใหญ่ยังเผ็ดเนาะ บ่มาบ่อยากให้ลูกกินเด้อพี่น้องมันเผ็ดค่ะเป็นห่วงเรา ตำให้ลูกตำอาหารดู เพิ่นบอกเพิ่นสิกินแบบข้าวปุ้นเจ้านะ ข้าวปุ้นถือหอย มามา ปกติ ถ้าไม่อยากให้มันเหนียวอ่ะ ตัวเนี้ยต้องปอกลอกมันปอกเปียกมันออก อืม มันคือกรอบ อันนี้ต้นนี่หวานหวานไหม หวานแบบหวานอ่ะ อืม ใส่ขนมจีนแค่เครื่องห่ออย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ใส่หลายไหมคะพอดีกินนะ เอา ไป อืม
อะไร
อืม อืมแซ่บ ห้าอะไรอยู่
กินนำแหน
อ่ะ
่
อืมอืมอืมแบบเอาไป
อืมหน่อไม้พี่แบมเหรอ
อืมอืมแซ่บใช่ไหมหน่อไม้อร่อยเนาะ
อืม
หวาน
ปลาแดกยังเนี่ย
ปลาแดกเอื้อยอีกแล้วนี่นี่
ปลา
ตัวนี้แซ่บ
ปลาแดกมีตำตำบักหุ่งก็ได้บ่
ได้แล้วเนาะแทงแซ่บนี่ดิตามมันกินเนี่ย
เฮ็ดได้บ่ทุกอย่าง
ได้เบิร์ด
มื้อหนังทอดใส่ไข่ให้กินนำแหน่
ไว้เท่านั้นแล้วมือเลยจัดไป
อืม
ทอดไข่แห้งแซ่บได้ไรยิง
อืม นัวคัก
ทอดไข่กับคือจังอ่ะห่ออันเขาจี้เขาเต้ไข่นะ
เออไม่แบบไม่ต้องใส่อะไรใส่แค่ปลาร้า
ใช่
ใส่แต่ปลาแดกอ่ะ
อืมอืมใช่ตัวนี้ใจเฮ็ดได้พวกนี้แนว
อร่อยปลาแดกเหมือนตอนนั้นไปกินคุกเขาอ่ะ
อืมแซ่บ
คุกเขาเขาไปซื้อเขาเบิดสามจานนะ
เอานี่หอย
ปาดหอยอหย่าง
หอยใหญ่หอยใหญ่ผมเคยเห็นคนสวยแล้วค่ะเพราะว่าคนสวยคนนี้เต็มเบาต่อจอยอ่ะ
อืม
อืมน่ะ
อืมอืมปลาแดกดีแห้ง
อืมจัดไปตัวพยากกินเนาะอืมอันนี้หวานหวานนี่ละพุทธากินน้ำตะละมือตะละเว้นตำเพื่อเพิ่นนั่นค่ะ
อีกคำหนึ่งนะ
หุ่นตำหยุดบ่อยู่อีหลี <laughs> อันแซ่บอืมอยู่แต่ปากเลยเนาะอืมให้ยกสูงอย่าเจ็ด
อืม
อืม
จงไว้น้ำ
นั่นจงมานั่งมากัน
ว่าปลาแดกอหย่างมาแสบเถอะ
พูดนี่น้องกินบ่ขึ้นไหน
นะ
อืม
เอาปลาแดกมามาออมไข่ผำนี่
เออออมให้ผำเนาะออมแห้งแซ่บ
แกงออมต้มผัดได้เบิดเลยบ่
อืมแล้วแบบ
ยกเว้นผัดเนาะผัดก็ได้บ่ผัดใส่ข้าวไหม
<laughs> เอาพี่น้องคะใครสนใจน้ำปลาร้าของตั้มมี่นะคะพี่น้องส่งฟรีมีปลายทางคือกันค่ะขนาดหกร้อยมิลลิลิตร จะต้มจะแกงจะออมได้เบิดเลยพี่น้องคะที่สำคัญนะคะมีอย.เรียบร้อยค่ะเฮ็ดจากปลาน้ำจืดจากเขื่อนลำปาวนะคะพี่น้องคะปลาร้าตั้มมี่ค่ะนี่เลยไปแล้วค่ะพี่น้องคะพบกันคลิปหน้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ